สวัสดีครับผมกับวิดีโอเกม Battle Cat ครับในที่สุดครับอีเวนต์บากิมันก็มาเนาะหลังจากที่รอมานานครับผมแต่ตอนนี้กระป๋องแมวยังไม่พอครับยังเปิดไม่ได้ครับอ๋อแล้วผมแอบไปเปิดมานิดหน่อยเนาะใช้ตัว rare ครับผมได้มาเป็นตัว super rare ปะเจ้า Ogre Cat ครับผมน่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวเอามาเล่นดูครับผม เอามาเล่นด่านนี้เลยแล้วกันนะครับเจ้าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดครับผมหมายถึงพ่อของบากิปะไม่รู้เหมือนกันนะเคยดูนานแล้วอ่ะจำไม่ได้ครับผมอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับผมไป อ่ะมาครับผมด่านที่1ครับ มา นี่โหราคาต้อง1,200เนี่ย มาเจ้า Ogre Cat ครับผมนี่เจ้า Ogre ครับ เจ้าหน้ายักษ์เนาะอยู่บนหลังวะแล้วเป็นหน้าแมวด้วยนะ <laughs> จำได้พ่อของบากิน่าจะเป็นหน้าปีศาจปะ ไม่รู้เหมือนกันนะอุ้ยต่อยไวอยู่เนี่ยทำเป็นเล่นไปอ๋อเจ้าบ้านี่ ตี slow แล้วก็ผลัก หลบหลีกได้ด้วยนะตีพื้นที่ครับผมกับเจ้าพวกเอเลี่ยนครับ มาละชื่ออะไรอะตัวเนี้ยไม่รู้เหมือนกันครับผมไปบามุดไปครับจบเลยจบเลยจบเลยยังไม่ได้ไปดูเลยครับว่ามีตัวอะไรบ้างรู้จักตัวเดียวแหละครับบากิครับผมตัวละครหลักเลยพระเอกครับผมโอเคครับด่านนี้จะได้มาเป็นดัมเบล legend เนาะ ดัมเบลในตำนานครับผม อ่ะมาครับผมด่านที่2ครับ โอเคมาดูซิว่าด่านนี้จะเจอใครครับรถไฟไปก่อนเลยครับผม ชนหน่อยเร็วโอ้โหมีตัวประควางอีก อ่ะไปครับไปครับเจ้า Ogre ครับผม ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อยเร็ว เจ้าสิงโตไปเลยแล้วกันนะ โอเคคนนี้ใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะไม่รู้แฮะ อ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมได้ไหม ได้มา1ครับไปต่อครับ อ่ะไปกันต่อครับผมมา รอบนี้เจอใครบ้างนะไม่รู้เหมือนกันนะจำหน้าไม่ได้สักคนเลยครับผมไม่ดิไม่ใช่จำหน้าไม่ได้ครับจำชื่อไม่ได้ครับชนเรียบร้อยครับคนนี้น่าจะชื่ออะไรนะเลสุปะน่าจะใช่ครับผมอ่ะน่าจะเคลียร์แล้วครับ โอเคอยากเอามาเล่นอยู่ครับผมอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับไปด่านต่อไปครับมาด่านที่4ปะจำไม่ได้แฮะโอเคไม่ได้จำด่านเลยครับช่วงนี้ไปเจ้าสิงโตครับผมไปเคลียร์ให้หน่อยครับเคลียร์หน่อยคนนี้ใครอีกเนี่ย งั้นเอาเจ้า Ogre ไปก่อนครับผมถ้าจำไม่ผิดแจ็คปะน่าจะใช่ปะไปครับรถไฟไปครับไม่ทันปล่อยไปชนด้วยจบแล้วครับผมไปต่อครับโอเคครับผมรีบเคลียร์รีบไปเลยละกันนะครับ มารอบนี้สิงโตไปก่อนเลยครับผมสิงโตที่ตัวเปิดเลยครับ เคลียร์ไวๆครับชนสวยโอเคคนนี้จำได้เลยครับบากิครับตัวหลักเลยครับผม รถไฟครับไปแล้วก็บาฮามุดครับ จบแล้วจบแล้วจบแล้วบางไปไหมเนี่ยบากิเนี่ยมันเป็นด่านแรกด้วยแหละเนาะโอเคครับผมไปต่อครับ อ่ะมาครับอยู่รอบที่6เนาะด่านที่6สิโอเค รถไฟครับผมหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มาเนาะ ยังจะมีมาอีกโอ้ยไปครับสิงโตที่หลังก็ปล่อยสิงโตไปก่อนครับผมจะได้ชิวๆครับ แล้วก็เจ้าโอเกอร์ครับ น่าจะเป็นฮันมะยูจิโร่ปะพ่อบากิอ่ะน่าใช่ครับผม อ่ะคนนี้ใครอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่น่าใช้มากเลยครับตัวนี้ มาครับผมด่านที่7ครับมา รอบนี้เจอซอมบี้เนาะ ก็ไม่น่ายากปะ รถไฟไปก่อนเลยเอาไปทำไมเนี่ยรถไฟเนี่ยยังไงมันก็ไม่ตายอยู่แล้วครับเอาสิงโตไปดีกว่าครับผม โอเคจะได้แบบตีบ้านมันด้วยเนาะตีไปตีไปตีไปดูซิว่ารอบนี้ใครจะออกมาครับโอเคครับไม่มีใครออกมาเลยครับผมจบอย่างไวเลยครับเอ้ยชอบนะถ้าจบไวๆเงี้ยไปต่อครับผม มาครับมาครับด่านที่8ครับโอเคครับเดี๋ยวจะได้เอาดัมเบลในตำนานเนาะไปเปิดหาตัวจีบีของอีเวนต์นี้ครับผมตัวก็น่าสนใจอยู่นะน่ารักครับผมรถไฟครับชนหน่อยสวยครับแล้วก็บาฮามุดไปเลยแล้วกันนะครับจะได้เคลียร์ไวๆหน่อย ยังจะออกมาขวางทางอีกไปฮันมะยูจิโร่ครับ <laughs> ถึงชื่อในเกมจะไม่ใช่ก็ตามครับ คนนี้ใครอ่ะเลสึปะน่าจะใช่ครับแล้วก็สิงโตครับผมไปจบเลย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  ดีนะด่านนี้มันง่ายๆอ่ะไม่ยากอ่ะผมว่าด่านล่างๆน่าจะยากแน่เลยครับผม โอเคครับด่านเก็บดัมเบลมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับไปต่อครับผม รถไฟครับผมชนหน่อยสวยแล้วก็เจ้าฮันมายูจิโร่ครับ เรียกเป็นฮันมายูจิโร่เหรอบ้าเอ้ยเรียกเป็นโอเกอร์ดีกว่าครับผมมันไม่ใช่ฮันมายูจิโร่มันมาแค่ครึ่งตัวเองอะโอเคต่อยไปสวยครับผมแล้วก็บาฮามุดครับจัดการหน่อยเร็วบึ้มบึ้มบึ้มดีมากครับโอเคหน้าอาชีแจ็คป่ะคนนี้ต่อไปสวยครับผมไปต่อครับไปต่อครับ แล้วก็ปิดด้วยด่านสุดท้ายครับผมด่านที่10ครับ แชมเปี้ยนของสนามประลองใต้ดินปะน่าจะใช่ครับ รถไฟไปก่อนครับผมชนสวยเกาะเต็มเลยเกาะเต็มเลยไปครับฮันมาฮันมาก็แย่แล้วโอเกอร์โอเกอร์โอเกอร์ยักษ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 ์เจ้ายักษ์ครับผมเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์นั่นแหละดีมากครับผมแล้วก็เจ้าสิงโตครับ ลงมาดี โอเคอึดเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าหมาเนี่ยเรียบร้อยครับผมโอ้โห ยัดเซิร์กใส่อีกแล้วก็บาฮามุดครับไปจบเลยไปจบเลยไปจบเลยใครจะออกมารอบนี้บึ้ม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 ถ้าไม่มีก็ชิวๆนะไม่มีชิวๆนะโอเคครับผมถ้าชิวๆอย่างนี้ก็ ฟาร์มชิวๆครับผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนเปิดตู้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมมาครับมาเปิดตู้กาชาอีเวนต์กันดีกว่าครับผมดัมเบลตำนานครับมี125อันครับผมตอนนี้ แล้วก็จะได้แมว3ตัวนี้เลยครับบางกิแล้วก็ไคโอป่ะแล้วก็โดป้าป่ะ น่าจะใช่นะถ้าอ่านไม่ผิดอ่ะ โอเคครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะน่าจะได้อยู่แล้วแหละ10ใบเนี่ย10ใบก็แย่แล้ว125ครับผม อ่ะ เปิดไปเลยแล้วกันนะครับ10ใบแรกมันต้องมีมาสักตัวแหละโอเคเก็บให้ได้เยอะที่สุดครับผม มาไปเรื่อยๆครับเปิดไปเลยเปิดไปเลย ได้ไหมได้ไหมโอเคได้บากิมาครับผมเยี่ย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 มยาวๆไปครับยาวๆไปครับ อ่ะ ไปอีก10ใบครับผม มาขอแบบมา2ตัวได้ไหม ต้องมาแล้วปะโอเคครับไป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  อีก2ตัวอีก2ตัว บากิอีกละโอเคโดป้าป่ะตัวนี้น่าจะใช่ครับ อ่ะ เป็นแมว limited ป่ะพวกนี้น่าจะใช่เนาะ ไปครับอีก10ใบครับผมเด็กตัวหนึ่งครับเด็กตัวครับไคโฮครับผมไคโฮ ต้องมาละต้องมาละไคโฮหรือไคโอนะไม่รู้เหมือนกันนะโอเคได้โดป้ามาเพิ่มครับผม ไปไปนี่ได้มาแล้วครับไคโฮครับผม หรือไคโอนะไม่รู้เหมือนกันครับ ไปครับที่เหลือก็แค่เปิดยาวๆครับผม ขอแมวขอแมวขอแมว5ใบนี้ขอแมวได้ปะ ขอแมวได้ปะโอ้โหเปิดมาเป็น XP อ๋อขอ XP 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 โอเคครับยังดีนะปิดแมวเป็นตัวสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดเจ้า3ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันครับผม โอเคครับผมวันนี้มันแจกเจ้าLittle บากิมาด้วยครับเจ้าบากิจิ๋วครับผมเจ้านี่มี skill ฆ่าโลหะด้วยนะน่าสนใจอยู่นะส่วนบากิ จะเรียกว่าไงดีบากิแมวแล้วกันนะบากิแมว มี skill ผลักเอเลี่ยนเนาะตีทั้งหมดด้วยครับ แล้วก็ไคโอครับผมไคโอตี damage มหาศาลกับตัวลอยแล้วก็ตัวดำครับ สุดท้ายครับโดป้าครับผมหยุดเวลาตกสีแดงครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับ4ตัวนี้ มาครับผมผมเอามาลงฝึกกรงเล็บแมวเลยแล้วกันนะครับมันมีด่านใหม่มาพอดีเลยครับผมเวทีแห่งเกียรติยศครับมา ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป มาใช้ก่อนเลยครับแมวอีเวนต์นี้ครับผมมีประมาณ5ตัวนะที่ผมมีตอนนี้ เจ้าโอเกอร์ครับไปก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวเอายางลบไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจ้า หุ่นไลกานะมาตีครับนั่นแหละ แล้วก็โดปาครับผมเดินไปตัวกระป้อยนึงตัวเล็กมากเลยครับอุ้ยมีบากิด้วยโอเคครับจีบีบากิครับผมจีบีบากิจิ๋วครับแล้วก็บากิแมวครับผมวิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ยตีไปครับตีไปตีไป ไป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 นั่นแหละตีไปสวยโดนโอเกอร์ต่อยรัวๆเลยครับผมโอเกอร์ไปรัวๆครับ <laughs> ชอบโอเกอร์มากอะ ท่าเดินอย่างเท่เลยเอ้ยไม่ใช่ท่าเดินดิท่า pose มันครับผมโอเคครับตีไปตีไปยัดเลยสวยสวยสวยแล้วก็ปืน stun ครับนั่นแหละตีไปครับโอเกอร์โอเกอร์ไปเพิ่มครับผมไม่ไหวอะไม่ไหว โอเค เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์นอกรอบแล้วกันนะ มาเล่นชิวๆไปก่อนครับผม เอาตัวมาโชว์ครับ ตีไปครับผม นั่นแหละ โอเกอร์ไปเพิ่มครับ นี่ผมดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย ได้โอเกอร์มาเนี่ย ต่อยไปรัวๆเลยโอเกอร์คุงอะไรดีมาก ต่อยไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อย โอเคครับ เหลืออีกประมาณ 40 วิเนาะ โอเกอร์ไปเพิ่มครับผม ต่อยรัวๆโอเกอร์ นั่นแหละดีมากครับ ปืน stun ครับ หยุดดิ ต่อย โอ้โห ฮาเนยามะมันตีไกลเกิน บ้าเอ้ย ไม่ไหวแล้ว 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 น่าจะแพ้ครับผม จริงๆมันก็แพ้อยู่แล้วอะ แต่ได้แต้มน้อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ จบละ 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 เรียบร้อยครับผม ไปเกิดละผมเนี่ย ไม่ไหวครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ไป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  มาเอาคืน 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 มาเอาแต้ม มาเอาแต้ม เร็ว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 เดิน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  โอ้โห ไอ้แคลรี่โดนตีกระเด็นหน้า บากิมันน่ารำคาญเกิน หมดเวลาครับผม โอเค ได้แค่170,000ครับ อ่ะ ก็เยอะพอแล้ว ผมเอาประมาณนี้แหละ ผมไปนอนละ บ๊ายบายครับผม